น้องนิวนะบิดคีย์ด้วยเสียงนุ่มๆเลย โคตรดี บาดใจกรรมการสุดๆ กรณีเซเลบริตี้คนแรกที่มาร่วมเปิดเวที กับเวทีทำบุญครั้งนี้ ก็คือน้องนุนิว เจ้าของเสียงที่หลายคนหลงรักที่มาพร้อมเพลง ช้ำคือเรา เพื่อจะมาพิชิตใจโค้ช สรรเสริญนักข่าวมือถือ โดยช่วงของนุนิวชวรินทร์ในรายการ The Voice Thailand เนี่ย น้องนิวได้ไปเลยจ้า 4 แชร์ และได้รับเงินบริจาค 50,000 บาท เข้ามูลนิธิที่น้องเขาเลือกไว้ ก็คือมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ สไตล์คนรักสัตว์เหมือนเราเลย แล้วทางโค้ชเองก็ให้น้องนิวเลือกด้วยนะ ว่าถ้ามาประกวดร้องเพลงเนี่ย จะให้ใครเป็นโค้ช น้องนิวเลือกพี่โอ๊ต เราเองอ่ะก็หวังว่าจะได้เห็นพี่โอ๊ตร่วมงานกับน้องนิว แล้วพี่คิมเองยังพูดถึงตอนเจอน้องนิวเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แถมบอกว่ายังไม่เก่งเท่าตอนนี้ เพราะตอนนี้น้องนุนิวเก่งมาก ต้องบอกเลยว่าทั้งรายการมันดีไปหมด น้องนิวใช้โทนเสียงได้ดีเกินเก็บทุกเม็ด ทั้งเสียงสูงเสียงต่ำ แล้วเพลงช้ำคือเรา ในเวอร์ชันของน้องนิวนี่คือฟังเพลินมาก ไอเราคือช้ำรัก เพราะเสียงของน้องนิวนี่แหละ ยินดีกับน้องนิวที่มีโอกาสได้ร่วมรายการในครั้งนี้ ได้ทำบุญครั้งใหญ่ ภูมิใจอะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นความสามารถแล้วก็ให้โอกาสน้องนิว ได้แสดงโชว์ร้องเพลงในแบบฉบับของนุนิวเอง ขออนุโมทนาบุญด้วย สรรเสริญนักข่าวมือถือ